ปีหกสี่เราจะพบว่า
ที่อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานเปิดศูนย์บรรเทาทุกข์น้ำท่วมเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยมีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์น้ำท่วมทั้งนี้ในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีมี หก ชุมชน ซึ่งแม่น้ำมูลเริ่มล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชนจำนวน หนึ่งร้อย ครอบครัว ประชากร สี่ร้อยหนึ่ง คนกระจายอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยเทศบาลนครอุบลราชธานีมีการจัดเต็นท์ให้พักอาศัยครอบครัวละหนึ่งหลัง พร้อมถังบรรจุน้ำใช้ อุปโภคบริโภค รวมทั้งห้องสุขา และรถสุขาเคลื่อนที่ให้บริการแก่ประชาชนที่ประสบภัยพร้อมจัดอาหารปรุงสุกเป็นข้าวกล่องส่งให้ผู้ประสบภัยทั้งหมดได้รับประทานวันละสามมื้อ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานอนามัยและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลให้บริการดูแลชาวชุมชนตามนโยบายป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระหว่างที่ชาวชุมชนเข้าพักอาศัยตามศูนย์พักพิงทั้ง หก จุด สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีคาดว่าหากแม่น้ำมูลมีระดับน้ำสูงถึง แปด เมตร จากมวลน้ำจากด้านเหนือของจังหวัดไหลมาสมทบ จะมีชุมชนได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเพิ่มอีก ห้า ชุมชน จึงมีการเตรียมจุดใช้อพยพเรือท้องแบนไว้รองรับสถานการณ์ไว้แล้ว สำหรับระดับแม่น้ำมูลที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงปัจจุบันมีระดับน้ำสูงขึ้นอีก หก เซนติเมตร ทำให้มีน้ำสูง เจ็ดจุดหนึ่งเก้า เมตร และมีน้ำล้นตลิ่งสูง สิบเก้า เซนติเมตร สำหรับศูนย์บรรเทาทุกข์น้ำท่วมเทศบาลนครอุบลราชธานี เป็นการยกระดับและบูรณาการ การให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม เปิดบริการและพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าเก้า
นี่ไหมนี่ไก่เหรอ นี่หมู หอมจังเลย มะนาวมะนาวไม่มะนาวบีบแล้ว